สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มาอยู่กับเปเล่หน้าแปลกแดกทุกอย่างสองเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามากินตำบักหุ่งตำบักหุ่งปูปลาร้าเนาะจ้าพี่น้องเบิ่งปูปลาร้าแล้วก็ไก่ย่างโตหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องผักกับมีมักแปบพี่น้องรู้จักมักแปบบ่มักแปบกับอันนี้เขาเอิ้นอิหยังวะถั่วอีหยังนี่แหละแต่ว่ารู้แต่จากมักแปบเนาะจ้ะลองซิมมึงดูกับกระถินกระถินอ่อนอืมอืมเอาเด้อ
นี่
อืมอือหือไม่ได้กินอันตำบักหุ่งตำบักแปบโดนแล้วเด้ออืม
อีเปให้ลาสั่งจักอัน
อืม หืม
สั่งจักอันสั่งสักอัน
สิบบ่กินบ่
อืม
กินเบียร์ละ
อืมมันน่ะ
เอา
อืม
มาปากเงิน
แล้วก็
มาปากเงิน
บ่ปากนำ
ยังบ่ปากนำ
มันเป็นหยัง
ไปเยี่ยมอ่ะ
อืมปิดกันละ
ได้แล้วอยากกิน
อยากกินจังอีก
ตีกันก่อน
มากินตำบักหุ่งพี่นะ
แล้วอ่ะ
โอ้ย
อยากกินเบียร์ดีวะ
อืมขอก็อ่อนเนาะ
ไปอยู่ปาก
โอ้มากูน้องอยู่หน้าบ้านก็เห็นเพิ่นแล้ว
อืมแบบ
เฮ็ดหยัง
แกมากกว่า
ไปหารครึ่งกันปะ
หืม
หารครึ่งไปกูก็ยากอ่ะ
เร็วหนายัง
อีลุงลากเงินก็สองร้อย
ผู้ใดรัก
ลุง
ก็ยังมาปีสู่สองตัวนี่สู้จะรักเงินกันกันยังวะ
ลากเติมเงิน ถ้ามันเติมเกมกูจ้ามึงเติมเกมมาลุงมึงตายที่มึงเติมเกมนะ
อืมเติมเกม
จะหนกกูกระตีนยัน
ไม่ได้กินต้นเดือนหรอกแบบ
เอาแม่อันว่าสิมาก็บ่ทันมาสองสี่หกแปดสิบนี่เด้ สิบนะ
ใจเราติดใจ
ใช่แล้วผู้ชายเข้าหาโลด
อืมเขาหาผู้หญิง
ผู้ชาย ผู้ชายเข้าหาบ่เห็นบ่มื้อวานนี้
ผู้ใด
ผัวแม่นะ เลาสิหอมพี่เป๋
อืม
ทาน้ำหอมปึ๊บกระโดดใส่
มามากินอ่ะ
อืม
หิวข้าวอ่ะ จ้าง
อืม
หยังปกติมันคือเฮีย มันร่างกายเลยอะ
มันเข้ากันบ่ได้นั่นน่ะ
จ้าง เป็นว่าดังไป
อืม
อืม อืม
น้ำท่านช่วยดู
<laughs> สวย
นางมาช่วยกินข้าวเลย
อืมกินรส
จางดอกป่าข้าวดอก
อืม
แย่ขี้ตาก่อน นี่ขี้ตาอยู่ป่ะ
อืม โอ้อืม
จำจักบาทเลยนะ
อืม อืม
อืม
อืม แบบหมู อืม
แคบหมูก็เฮ็ดเองปะ
อืม
ขายปะ
อืม
บ่ขาย ซื้อไว้
คันว่าขายสิบอกเพิ่นหั้นนะ
อืมขี้คร้านทอด กว่าจะได้มันบ่แม่นง่าย น้ำมันฟงใส่แขนใส่มือ
กินน้ำเบิดขวดหนึ่งแล้วเช้ามาเนี่ย
หน้าคือเขียว <laughs> หน้าหน้าก็เขียว
ตกเลย
สวย
เมาคือเมาคักเมาแน่
อีหลี กินน้อยอหย่างกะเหมา
นะจ๊ะ จ๊ะเมาเขาก็บ่เป็นหยัง
อืม โอ๊ย
เมาเขาก็มานอนอยู่เรือน
อืม
อืม
ไม่อยู่ต่อยห้า
ลงจากรถปึ๊บนอนหน้าบ้านข้อยก็นั่งท่ามัน สิบนาทีด่าอื้อ
อื
เข้าบ้านเฮ้ยมันก็ย่างเข้ารวบรวบรวบครับ
ม
ตัวหนักบ่หนักให้อุ้ม บ่คือเมื่อก่อนไง เมื่อก่อนยังว่าอุ้มขึ้นบันไดพู้นน่ะ นั่นยังบ่ได้
อยากนอนก็นอนรถวะเจ้
นอนนอนเดี๋ยวกูถิ่มมึงอะ
มีแต่กูอะ อืม
อืม
อืมนอนนอนนอน
อืม
แต่กูบ่ถิ่มมึงแล้วกูนั่งเฝ้า <laughs> กูอุ้มบ่ได้
ก็บอกอุ้ม
<laughs> นอนนอนเดี๋ยวกูนั่งเฝ้าเอง
อืม
แล้วก็ว่าจะมาฝากท้องกับน้องกูบอกน้องกูนุ่งเขากูจะไปตลาดแล้วกูว่าโอ้สด
หนึ่งไม่ได้จังไง
นึ่งมาแต่บ้าน ก็เลยว่าโอ๊ย บ่คือดอก ก็หิวเข่าวปะนี้
อืม ถือไก่เป็นโตมาก
อืม
อืมมีคนถ่ายคลิปให้แล้ว มีคนจับกล้องให้
คือเอา
แต่งยิง ข้อยสินั่ง
จังหญิงละ
บอกกับกล้อง อืมตาย พี่เป้ เราก็พี่เป้นะเอาลงสองเวลา <coughs> เดี๋ยวเอาลงสองก่อนก็ได้มันได้เงิน
อืม
พี่เป้ เมียข้อยมาเฮ็ดจั่งใดเอื้อย ข้อยก็สิหันหน้าหนี
อืม
อีนี่ก็ถามว่าเอื้อยเห็นผัวข้อยบ่
อืม
เมียมึงมา
เนี่ยเนี่ย
<laughs>
เจ้าก็ซิบข้อยว่าพี่ เจ้าก็เว้ากับไอ้หลาไปโลดบ่ต้องซิบข้อยดอก
อืม อืม
ข้อยก็สิลบลบอัน
ลบหน้าวะติ
อืมลบมาอะ ผัวมึงน่ะบอกว่าหา
อืม
อ้ำๆอึ้งๆนี่นะเขาจะบอกไงบ่บอกไง
อืม จักสิให้เอิ้นผัวจักสิให้เอิ้นเมียนำผัวมึงว่าติ
อืม ป่ามาแช่ ข้อยแต่งหญิงอะ ร้อยร้อยเมียนะ เพิ่นอีท้อง ป่ามาแช่ หัวกูเบิ่ง
ฟินคักคือตอนกินข้าวนี่แล้วเนาะ
อืม
พอกินเหล้าเด้อ
เราก็เมาเด้อ กินแล้วกินอิหยังกินแล้วบ่เมากินแล้วมันก็ต้องเมา
มันก็จะเมาไหวพอ เนาะ อีหลีหล่ะขออ่อนอีหลีล่ะ
บ่ว่าได้กินแต่เที่ยงฮอดสองทุ่มบ่ให้เมาเฮ็ดจั่งใด
เที่ยงก็กินพร้อมกัน
อื้อ
อีเป๋ก็ยังบ่ได้เมา
อืม
บ่ได้เมาแล้วเพิ่นกินเพิ่นคอยกินเขา
กูหาเพราะยังไงกับว่าจะกูค่อยกินกู
กูยังบ่ได้เมากูก็ได้
เขาเบิดแก้วเพิ่นจิบอยู่ท้องเรือ เขาเลยว่าเบิดเอาเบิดเอา
บัดพอหลังๆมันเริ่มเมาแล้วกูก็ลอยกินของมันเมื่อมันกิน
เปเล่กับเมียก็หนีป๋าซะจักไปไส
จัก
อืม สงสัยไปน้ำท่อมมั้ง มักร้ายอันนั้น
เดึกมาลักหนีเบิด
อืม จืออยู่ป่ะ
ถือ อิ่ม
กิน
อิ่ม
กิน ไปเอาซื้อเบียร์มาไป
อืม ไป
ตะมง
คนละครึ่งแก้ว
หืม
คนละครึ่งแก้ว
ได้ จะเครื่องแก้วจะขวดละขวดก็ได้
อืม
ปิดหนีก่อนเลยเนาะ
มื้อแลงหมอลำเด้
อืมบอกไป
อยู่ไสเกาะ
นะคะ
อืม
เข้าไป
บ่ไปบ่ฮอดกระดูกไปดอกไก่ไปนะ
อืม
เนี่ยไอ้จังหมอลำคันอยากเบิ่งกูลำให้ฟังหั้นแหละแต่ว่าโอ๊ยโลดเนี่ย
อืม
เอ็ม
เอาละเนาะพี่น้องไปละอันนี้จะไปสุ่มกันต่ออีก
อืม
สวัสดีจ้า
กูท่ากะท่าอยู่